ไลฟ์สดนะคะไลฟ์สด
อืม
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่เคยเจอสถานการณ์นี้ไม่เหมือนมาละคร
อ่ะโอเคค่ะทุกคนพร้อมแล้วนะ
ครับ
อ่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
สวัสดีครับ
ครับผม ชื่อเรื่องว่า REPLAY ย้อนรักเก่าให้เรารักใหม่ต้องรีบพูดก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวลืมโอเค
ให้เรารักใหม่ เดี๋ยวลืม
REPLAY นะครับย้อนรักเก่าให้เรารักใหม่
ใช่ครับ ก็เป็นซีรีส์ชุดครับผมมีทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกันนะครับก็
ครับผม
แต่ละเรื่องก็มีความรสชาติที่แตกต่างกันไป อันนี้ก็คือปอนด์ภูวินนะครับก็จะเป็นนักบินครับผม
อือฮึ
เตนิวก็จะเป็นคุณหมอครับผมส่วนจอร์จกับกวินก็จะเป็นนักแข่งรถครับผม
ใช่แต่เรื่องราวโดยสังเขปมันเกิดจากการว่า
GP Motor สังเกตนะ
สังเขปนะเกิดจากการที่เรามีแก๊งกัน3คน
อืม
นี่เป็น feel แก๊ง elite
อ่าไอคนรวย
ไม่ elite ลูกคนรวยลูกคนรวย
ลูกคนรวย
ไฮโซแล้วกันไฮโซ
แต่นี่เขาก็รวยเหมือนกันแต่เราเป็นแก๊งที่เหมือนโตมาด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นแก๊งพี่น้องแล้วก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปทำอาชีพอย่างที่บอกก็อันนี้เป็นนักบินใช่ไหมครับผมก็เป็นหมอแล้วก็จอยก็ไปเป็นนักแข่งรถแล้ว
ไฮโซ
อืม
ต่างคนก็ต่างไปเจอสถานการณ์ของตัวเองเป็นเรื่องความแบบ ความพังพินาศบางอย่างในชีวิตมาแล้วก็
ความ ความฉิบหาย
ความฉิบหายแล้วก็มาเจอกันปุ๊บตัดสินใจย้อนเวลากันกลับไป
อืม ก็เพื่อไปแก้ปัญหาของแต่ละคนครับอืม
ใช่ครับ
ซึ่งเรื่องของแต่ละคู่ก็จะเป็นแต่ละช่องกันด้วย
ใช่
ครับผมอย่างของพวกเราสองคนก็จะเป็นสืบสวนสอบสวนดราม่านิดนึง
ใช่
ของพี่จะเป็น
ก็จะเป็นแนวแบบความรักมีโรแมนติกหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนอันนี้ก็จะเป็นแนวแบบ
อ่า
แบบแอคชั่นนิด
แอคชั่น
ซิ่งซิ่งแข่งรถครับผม
นึงครับใช่
ใช่
ใช้ความไวนะครับ
กลิ่นน้ำมันเครื่อง
อ่า
ธุรกิจมันเครื่อง
อันนี้กลิ่นยา
ครับผม อันนี้โอเค
กินยา
กลิ่นยา อันนี้กลิ่นเครื่องบินกลิ่นอากาศ
กินอากาศ
โอโซนกลิ่นโอโซน
กลิ่นโอโซน
เออ
ใช่ครับ
กินเครื่องบิน
อยากรู้ว่าเขาดูจากอะไรแต่ละคู่ที่แบบได้เลือกใน
มีหลายกลิ่น
part อาชีพอะไรอย่างเงี้ย
อ่าน่าจะความเหมาะสมครับ
เขาแบบเลือก
เพราะว่าตอนแรกเตกับนิวก็อยากจะไปเป็นนักแข่งครับผม
อ่าแต่
แต่ว่า
แต่ว่า
ว่า
เขาเรียกเรา
เราจะบิดยังไง
รูปพรรณสันฐานนะเนอะเราอาจจะไม่ได้เหมาะ
ครับใช่
ก็หมายถึงว่า
ก็คือ
figure เราอาจจะ
อ่า
คืออันนี้เขา born to be นิดนึงเรื่องความเป็นแบบนักแข่ง
ใช่คือชื่อเรื่องก็เทพเจ้าเจเจอ่ะคิดว่าเทพเจ้าเตได้ปะก็คือมันก็มันยังไม่เข้าอ่ะอาจ
ไม่ได้เลย
ไม่ใช่
จะยังอาจจะยัง
คือให้ผมไปทำเป็นหมอมันก็อาจจะสรีระร่างกายเป็นคนมือสั่นก็อาจจะไม่เหมาะ
อ่
คือจับปุ๊บ
เรื่อง
า
แต่ตัวคนไข้อาจจะบุบไปเลยอ่ะเพราะเราตัวใหญ่
คำศัพท์อะไร ก็อาจจะแบบ ทำให้คนไข้เจ็บกว่าเดิมได้
ใช่ครับ
อ่า
แล้วนอกเหนืออาชีพผมรู้สึกว่าก็คือ character ของแต่ละคนด้วย
character ใช่
อ่า
นะครับผมที่ทำให้แบบแต่ละคนมารับบทพวกนี้
แต่พอนึกออกใช่ไหมครับหมายถึงว่าสองคนนี้เป็นนักบินเลยก็เนอะ
นึกออกสิเขาให้ดู pilot กันแล้วเมื่อกี้
ใช่หมายถึงว่าแบบดูเหมาะอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
โอเค
กวิน
ครับผมครับพี่เต
อยากฟังเสียงกวิน
อ๋ออยากฟังเสียงผมเหรอครับก็
กวินในเรื่องคือเป็นนักแข่งที่เป็นแบบมือโปร
อ่าอันเนี้ยเขา
ใช่ป่ะ
คู่แข่งกันคู่แข่ง
คือเขาเป็นแชมป์
ก็คือเก่งทั้งคู่ครับแต่ว่า
เป็นคู่แข่งกัน
เขา ผมเก่งกว่าเขาตลอด
โมซุยใครชนะนะ
อ๋อผมเป็นแชมป์ตลอด
โอเค
เอา
ก็
แต่ว่าคือเรา
พอเสียแชมป์เนี่ยก็เลยอยากไปย้อนเวลาเนี่ย
อ่า
เสียแชมป์ตอนสุดท้ายใช่ใช่ครับ
อันนี้คือปัญหาที่อยากย้อนเวลาคือเรื่องนี้ส่วนสองคนนี้ก็เป็นอันนี้เป็นเรื่องแบบ
อันนี้คือ
โดนยัดเงิน
มันโดนใส่ร้าย
โดนยัดเงินเข้ามาใน suitcase ครับผม
โดนยัดเงินเข้ามาในสูทเคสครับ
คือโดยปกติเวลาเราเดินทางไปต่างประเทศเขาจะห้ามพกเงินเกินแบบ set limit อยู่ซึ่งอันนี้เกินครับ
จำนวน
เกิน
ผมก็เลยต้องไปสอบสวนว่าใครเป็นคนยัดเงิน
สอบถามว่าใครเป็นคนทำใช่ครับ
เป็นปัญหาของคนรวยอีกคือ
ใช่พอโดน
พกเงินเยอะเกิน
แล้วเหมือนแบบ เหมือนไม่โอเคโดนจับอะไรเงี้ยก็เลยไปเจอกับเพื่อนๆเนี่ยแหละที่มีพี่สงกรานต์กับพี่เจเจก็เลยต้องย้อนกลับ
ที่สงกรานต์
อดีตครับไปแก้ไข
ใช่ครับ
เมาปะวาน
ใช่
ของผมก็คือทำคนไข้ตุยก็เลยอยากจะย้อนเวลากลับไปอะไรเงี้ย
ใช่
เหมือนเป็นแนวใหม่ที่แบบค่ายไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกันเนาะเรื่องนี้
ฮะใช่
ไม่
ใช่ครับคือมันครบรสเนาะเรียกว่าครบรสดีกว่า
จริงๆก็มี อืม ใช่ใช่
เพราะ
เคยมีซีรีส์ชุดแต่ว่ามันก็คนละแนวกันนะเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบ
ใช่ครับ
feel แบบย้อนเวลาด้วยแฟนตาซีด้วยแล้ว
เวลา
อีกอย่าง
ก็มีความ comedy
ก็จะเป็นเหมือนตัวซีรีส์ที่เป็นวัยทำงานขึ้นมาเพราะว่าส่วนใหญ่ GMMTV ก็จะ
เออใช่มีความโตขึ้น ใช่
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรั้วมหาลัยอะไรแบบนี้ครับ
ยังได้อยู่นะครับ
อันนี้เป็นคิวของหมดเวลาแล้วเหรอครับ
หรือถ้าพูดถึงแบบซีรีส์ชุดของบ้านเราซะส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบหนึ่งเรื่องที่มันไปด้วยกันเนาะแต่อันนี้
เราต้องลงแล้วใช่ไหม
ครับ
มันคือ3คู่3เส้นเรื่องแล้วก็3 ช่องที่มันไม่เหมือนกันด้วย
สามสไตล์ ใช่
ในหนึ่งชุดนั้นครับ
แต่มันดันมีจุดลิงก์จุดเดียวกันที่เราไม่เหตุการณ์ที่มาย้อนเวลาไปด้วยกันเลยใช่ครับแล้ว
ใช่
ใช่
ต่างคนต่างย้อนกลับไปแก้ไขเรื่องของตัวเองเลย
ใช่ครับดังนั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นการดำเนินเรื่องที่ว่าเรียกว่าไปด้วยกันหมดซะทีเดียวแต่ว่าแต่ละคนก็จะมีเรื่องของตัวเอง
ใช่ครับ
แต่ละคนเหมือนไม่เคยอยู่ในเฟรมเดียวกันแบบนี้เลยเนาะใครเคย
ผมเคยร่วมงานกับพี่จอร์จ
อ่า
ใช่เรื่องโคตรเหงาเราสองคน
อ่า
เออ
จริงๆเราอยู่ใกล้กันมากครับ
ผมโคตรเคยร่วมงานกับจอเลยครับ <laughs> ผมเคยเริ่มคือฟรีครับร่วมงานกัน
เออ อ่า
ครับเราก็เคยร่วม
หลายเรื่อง
กับกวินก็เคย
งานกันมาเหมือนกันนะครับ
ผมเคยต่อยกับกวิน
ทำมา
อ่า
ด้วย
ซีนแรกของผมเลยครับ
โดนกวินต่อยใช่ไหม
ไม่
หรือว่าไปต่อยกวิน
ใครต่อยใครอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เต้ต่อยกวินเหรอ
นี่ต่อยกวิน
ผมต่อยเอ้ยผมต่อยคุณไม่ใช่เหรอ
เออใช่ใช่
เอ้ย
ใครต่อยใคร
ซีนแรกเลยซีนแรกเลยเออ
เออใช่ใช่ใช่กวินต่อยผมใช่
แต่นั้น
ก็จะมีปอนเนี่ยแหละที่
เป็นครั้งแรก
ใช่
ใช่วันนี้ก็ไม่เคยร่วมงานกับพี่เตพี่นิวกับพี่จอร์จเหมือนกัน
อ่า
ไม่ใช่พี่กวิน
ส่วนของผมก็ไม่เคยร่วมกับพี่จอร์จกวินแต่ว่าเคยเล่นสกากำลังเล่นสกาเลตกับพี่เตแล้ว
ก็
เออ
ก็เคยเล่นเป็นน้องพี่นิวครับผมใน
เออ คอมเมนต์เหรอ
เราเอฟเฟกต์
ไม่ใช่ใน
วาร์เอฟเฟก
วาบ
หมอ
ครับ
วาบเออ
ว่าเอฟเฟกต์
เป็นยังไงคิดว่าเคมีเราหกคนจะเป็นยังไงคะ
อ๋อ
น่าสนใจ
พอแบบ เออน่าสนใจยังไงสำหรับพวกเรา
น่าสนใจ
เพราะว่าอยากร่วมงานกับพี่นิวมานานแล้วครับ
นี
ทำไมคะทำไมทำไม
ไม่เขามีเคมีบางอย่างของ ปอนกับนิวนะใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ได้เลยคุณทีถ้าคุณซื้อบริษัทไปแล้วผมยังไงผมก็ทำงานคุณได้
เลิศเลยล่ะ
เลิศเลยล่ะเธอ
จัดได้เลย
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคืออย่างถ้าใครเห็นใน trailer ก็จะมีปอนเรียกพี่เตว่า
อะไรวะ
คือปอนไม่ยอมพูดประโยคนั้นสักทีครับคือในเรื่องมันต้องเป็นพี่น้องที่สนิทกันมากใช่ไหมครับเป็นรุ่นพี่น้องก็แบบ
มึง ยังไงแล้วพี่มึง
คือเขาให้พูดว่า ไอ้เฮียพี่สง ใช่ไหม
ผมว่าไอพี่สงแบบไอสงทำอะไรวะอะไรเงี้ยแบบไม่เรียกพี่
เออไอพี่สงไอพี่สงมึงทำไอพี่แต่มีมึงด้วยเงี้ยปอนก็แบบเหมือนแบบ
อ่า ไม่กล้าเหรอ
ยัง ยังไม่แบบยังไม่ชินปากอะไรเงี้ย
ก็น่าจะมีอะไรน่าสนใจให้ได้ดู
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ใช่
ใช่
แต่ก็อาจจะเป็นเรื่องของหลังกล้องที่เราต้องทำให้ปอนกล้าทำขึ้นมา
อ่า
ต้องทำตัวให้มันน่าด่านิดนึง
ครับ
อ่า อ่ะแล้วอยากรู้คุณจอยกวินคุณเจอกับ extrovert ทั้งหลาย คุณจะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจอยู่แล้วครับเพราะว่าเหมือนจริงๆเราก็อยู่ใน
ก็
circle เดียวกันมีคุยกันบ้างแต่ว่าด้วยว่าทุกคนเนี่ย
อ่า
ทำงานแล้วก็งานเยอะกันมากๆก็เลยได้ไม่ได้มีโอกาสได้ hang out กันเท่าไหร่แต่พอตอนนี้เราไปถ่าย
อ่า
pilot ก็รู้สึกว่าคลิกมากแล้วก็วางแผนกันไปแล้วว่าเราจะไป hang out กันไปเรียนแบบไป
ปรับเคมีปรับเคมี
เรียนรู้ อะไรหลายๆอย่างด้วยกัน
ครับผม
ไม่ยากครับ
ก็มีเวลาเยอะอยู่ครับที่แบบ
แล้วได้อะไรใหม่ๆด้วยเพราะอย่างเช่นแบบวัน
ทำงานด้วยกัน
pilot เนี่ยอย่างพี่กวินก็พกกีตาร์มา
อ่าอ่า
อ่าใช่ใช่
กลอง ก็เดี๋ยวแบบเดี๋ยวน่าจะมีอะไรสนุกๆทำด้วยกันตอนที่ระหว่างถ่ายทำครับผม
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอพกเปียโนมาด้วยแล้วกันนะ
เนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
พี่ช่วยผมขนด้วยนะ
น่าจะยากนะครับ
อยากรู้ความท้าทายของแต่ละคนอ่ะสำหรับเรื่องนี้คืออะไรอ่ะ
ความท้าทาย
ผมจำได้ว่าตอนถ่าย pilot ใน part ของพวกเราคือพวกเราไม่มีความรู้ในการกดพวกแบบ พวกอุปกรณ์การบินเลยใช่
ในแต่ละอาชีพเป็นวิชาชีพ
ใช่ครับผม
ครับ
กัปตันที่มีความยากคือไงบ้างนะมันดู
เขาจะมีศัพท์เฉพาะกับเทคนิค
ติด
หลาย ๆ อย่างที่เราอาจไม่ใช่คนในสายก็ไม่คุ้นชิน
ใช่
เช่นเดียวกันเราก็เป็นหมอยังเราไม่ได้เป็นหมอแท้เราเป็นหมอเทียมอยู่ใช่มันก็อาจจะแบบมีความแบบห่างอยู่นิดนึงแต่จริงๆเราก็แบบเรียนสายวิทย์มาเราก็พอเข้าใจบ้างแต่ว่าหมายถึงว่า
อืม อือฮึ ใช่ ใช่ใช่
อ่า
เราไม่ได้ทำงานทุกวันไม่ได้อยู่ตรงนั้นทุกวันมันอาจจะแบบห่างไกลตัวไปอะไรเงี้ย
มันก็จะมีเรื่องเขาเรียกว่าอะไรหลายอย่างที่มันต้องทำให้ ด
ให้มันถูกต้องแล้วมันก็ส่ง
ูคนเชื่อจริงๆว่าเป็นหมออะไรเงี้ยหมายถึงว่า องค์ความภูมิอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่าง
ใส่แว่นก็เชื่อแล้วนะ
เหรอครับ
ใช่
ไม่นี่ไงครับ เดี๋ยวเรา
เชื่อว่าเป็นหมอ
เว้นไว้
อ่า
เชื่อว่าสายตาสั้น
ประมาณ 6 ปีก่อนถ่ายทำให้พี่เตกับพี่นิวไป
ใช่ครับเดี๋ยวไปเรียน
ใช่ครับ
เป็นหมอให้
ปี
ไป
จบก่อน
แล้วนะ
ต่อเฉพาะ
ครับผม
6 ปี
ทาง
ใช่ครับก็ค่อยมาถ่ายกันตอนปีที่
แต่สอบ แต่อาจจะสอบเทียบก็
7
อ่า
ยื่นได้อาจจะเหลือ5 ปี
อ่
ใช่
ก็ซีรีส์นี้ก็อีก5
า
ปีนะครับ
อ่า
ครับผม
ใช่ครับเดี๋ยวเจอกันนะ
แล้วก็วินจะเรียนขับรถกี่ปีคะ
ส่วนของจอร์จกวินอันนี้ยากสุดเลยนะเอาจริง
ใช่แล้วก็เดี๋ยวต้องคุยกับน้องโอมนะครับเพราะว่าน้องโอมเนี่ยเขาก็ไปเพิ่งไปแข่งมา
อ่า โอก็เพิ่งคว้าที่2 มาใช่ไหม GP Water
ใช่ ก็เดี๋ยวให้ไปดูไอ้ลองทำเอ้ยไม่ได้มันเล่นไม่น่ารักอีก
แล้วก็
อ่า
เนี่ยก็เดี๋ยวจอร์จกับกวินก็เตรีย
เดี๋ยวไปเรียนน้องโอม
มซื้อนี่นะครับ
เดี๋ยวเพิ่งคิดมุกออกแล้วมันไม่น่ารักขอโทษครับ
ซื้อมอเตอร์ไซค์ยัง ซื้อมอเตอร์ไซค์มาหัดยัง
ซื้อมอเตอร์ไซค์ยัง
โอ้ย
ซื้อมาแล้วเหรอ
ซื้อมอเตอร์ไซค์เลยเหรอ
ใช่ก็เดี๋ยว12 12 เนี่ยครับเดี๋ยวจอร์จจะซื้อมอเตอร์ไซค์
ซื้อสนามเลยดิ
ผมซื้อคันเล็กๆมา
คือ คือมอเตอร์ไซค์ก็ราคาหนึ่งนะแต่เสื้อก็เป็นแสนเหมือนกัน
ได้ป่ะ
เสื้อเกือบแสนนะครับ
เสื้อชุดของมอเตอร์ไซค์ก็เป็นแสน
ก็ทุกเราทั้งสามก็ต้องไปศึกษาวิชาอาชีพของแต่ละคนครับอีกอย่างที่ยากเลยที่ผมรู้สึกว่าตอนถ่ายก็คือ
อืม
ไม่ขำ เพราะมันมีบางจังหวะ
อ๋อการเข้าซีนร่วมกันแล้วไม่ขำ
ที่
แล้วมันมีคนเส้นตื้นอยู่ครับ
มันมีคน
คือนี่กับนี่
คือเอาจะไม่กำลังจะบอกไม่ต้องบอกว่าใคร
อ๋อ
ไม่ได้
เขารู้ตัว
คือใครบ้างนะมีคนก็แค่สองคนป่ะ
จริงๆแค่สองคน
ไอ้ดูด
เออเพราะภูวินก็ไม่ค่อยเนอะ
ไม่ค่อยไม่ค่อย
นิวก็ไม่ค่อย
ไม่ค่อยครับ
อ่า
จอร์จคือก็ไม่ค่อย
ผมซีเรียสตลอดเวลาครับ
โอ้โห
ใช่เราตั้งใจทำงานครับเราไม่
คือจะมีเตกับปอนเนี่ยคือแบบหลุดขำกันอะ
เวลาเจออะไรโดนเส้นนิดนึงก็ขำนะเช่นแบบเวลาพี่นิวแบบพูดลิ้นพันนี้
อ่า
เราตั้งใจทำงานครับไม่ขำไม่ขำ
คือตอนถ่าย trailer คือเราเห็นภาพแล้วว่าถ้าออกกองจริงจะเป็นยังไง
สนุกครับสนุก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
สนุกครับสนุกแน่นอน
จริงๆคือเราอาจจะแบบบางคนไม่ได้ทำงานด้วยกันแต่ว่าคุ้นชินแล้วก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วเพราะว่าเราเจอด้วยกันบ่อยๆครับในตามงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืม
ครับผม
แต่ part ความรักจะไม่มีแบบวนละวนแบบโยงเส้นอะไรไม่มีเนาะแยกกันนะ
อ๋อไม่ไม่ครับผมเดี๋ยวผิดผีครับเดี๋ยวผิดผี
อ๋อไม่ครับคือ จริงๆแล้วสามเรื่องมันก็คือสามเรื่องของแต่ละคู่ครับผมแต่ว่าอยู่ในจักรวาลเดียวกัน
ของตัวละคู่อ่า อืม
คือลำพังเรื่องที่ตัวเองต้องกลับไปแก้มันก็
ใช่เรื่อง ครับผม
วุ่นวายมากแล้ว
เยอะอยู่แล้วอย่าให้ <laughs> อย่าให้มี
ก็เยอะอยู่แล้วตัวของใครของมันก็เยอะอยู่แล้ว
เส้นเรื่องมาซ้อนอื่นเลยครับ
ใช่ครับ ครับผม
ครับ
อ่ะ ปีหน้าเปิดกล้อง
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เป็นต้นไป
เป็นต้น
2026 เป็นต้นไป
อ่า
ครับผม ก็เดี๋ยวรอดูกันครับผม
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวตัวแทนก็ได้ค่ะฝากแล้วกันติดตามเรื่องนี้
อุ้ยผม ขออนุญาตเดี๋ยวนะผมฝากติดตามเรื่องนี้นะครับผม REPLAY ย้อนรักเก่าให้เรารักใหม่นะครับผมก็ใช่ไหมวะไม่ใช่เหรอครับ
ใหม่ให้เก่า
ย้อนรักเก่าให้เรารักใหม่
ย้อนรักเหมาเลยวะ
จำได้
ย้อนรักเก่าให้เรารักใหม่
ถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
แล้ว
หนึ่งสอง
REPLAY ฝากด้วยนะครับ REPLAY นะครับผมย้อนรักเก่าให้เรารักใหม่นะครับผมก็เรื่องนี้ครับเป็นซีรีส์ชุดนะครับมี3
ครับผม
part ด้วยกันนะครับ part นักบินนะครับผมปอนด์ภูวินทร์ครับ part คุณหมอครับเตนิวครับและ part นักซิ่งนะครับเป็นจอยกับกวินนะครับผมแล้วก็ขอฝากอย่างหนึ่งครับผมพอดีเป็นตัวแทนคนหาดใหญ่นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับช่วงนี้ครับน้ำท่วมทุกคนลำบากจริงนะครับก็
ครับผม ครับ อ๋อ เออ
ครับผม
ใครที่แบบ ช่วยเหลือใครได้ยังไงนะครับผมก็ช่วยกันเต็มที่นะครับผมก็ตอนนี้คือทุกคนลำบากมากจริงนะครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับนิดนึงครับ
ครับ ฝากด้วยเขาเป็นเรื่องใหญ่จริงๆตอนนี้ครับ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
ข่าวฝากด้วยนะคะ